อนนี้พี่อ้อยให้เช่าบูชาคือหลาย
เดี๋ยว
ๆ ท่านอยากได้เนื้อลักษณะอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่โลหะพี่อ้อยก็ไปหามาให้นะคะเป็นของครูบาอริยชาติ
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่พระอุปคุตเนี่ยมีฤทธิ์มาก
องค์ที่ไม่ได้ปิดทองนะคะพี่อ้อยให้บูชาเพียงองค์ละ150 บาทละกันนะคะ แล้วก็องค์ที่ปิดทองที่ออกสีแดงๆนั้นบูชาองค์ละ200ค่ะอันนี้เป็นของครูบาอริยชาตินะคะ
เนื้อผงนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ประมาณสักน่าจะปี50ได้นะ
โหนี่อีกหน่อยก็กลายเป็นของเก่านะเนี่ยสวยนะเนี่ยพี่อ้อย
พี่อ้อยไปหามาให้ แล้วก็ยังมีนี่องค์เล็กๆอย่างนี้หลายๆท่านอยากได้พระ
น่ารักน่ารัก
ห้อยคอองค์เล็กๆของครูบาอริยชาติเหมือนกันค่ะลองดูนะคะองค์นี้องค์ขวามือนะคะองค์ที่ลักษณะยาวกว่าอันนั้นเป็นพระศิวลีหรือเรียกอีกอย่างก็คือพระฉิมพีก็คือพระศิวลีนั่นเองนะคะ
ใช่ อืม อืม ใช
บูชา
่
ซ้ายมือก็คือองค์พระอุปคุตเหมือนกันเป็นเนื้อว่านลงรักปิดทองบูชาพิเศษมากๆโปรโมชั่นของทางร้านอ้อยเองทำบุญบูชาทั้งพระศิวลีและพระอุปคุตเนื้อปิดทองเนี่ยนะคะองค์ขนาดเนี้ยค่ะ100
ใช่
บาทเท่านั้นนะ
ไม่ยากไม่จนนะท่านผู้ชมเพราะว่าพระศิวลีเนี่ยก็คือว่าในด้านโชคลาภแล้วก็พระเศรษฐีนวโกฏก็คือด้านโชคลาภเมตตาค้าขายเหมือนกันรวมทั้งตะกรุดพระรักหน้าทองด้วยพี่อ้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เราก็จะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าทีเดียวเลย
ถูกต้องปีเสือปีนี้ก็จะเป็นปีเสือที่ไม่น่ากลัวท่านผู้ชมก็ว่ากังวลว่าเสือเป็นอย่างนั้นเสือเป็นอย่างนี้พี่อ้อยถ้าเกิดเราได้คิดบวกอ่ะ
ไม่น่ากลัวมันอยู่ที่ใจเรา
มันก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ เอาเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้วัดบางกุดีทองนิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
29 30 31 มีงานกวนข้าวทิพย์ที่วัดนะคะอ้อยให้เบอร์วัดถ้าอยากทราบรายละเอียดโดยละเอียดรบกวนโทรสอบถามที่วัดบางกุดีทองโดยตรงนะคะเบอร์วัดบางกุดีทองนะคะ02ค่ะ501
อืม ค่ะ ค่ะ
2650จดทันไหมคะ นะคะท่านใดสนใจร่วมทำบุญหรือว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นพิธีกวนข้าวทิพย์แบบโบราณวัดบางกุดีทองค่ะจัดพิธีกวนข้าวทิพย์ในวันที่
อืม
29 30 31ระเบียบการหรือว่าพิธีกรรมโดยละเอียดรบกวนโทรสอบถามที่วัดจดเบอร์วัดบางกุดีทองนะคะเบอร์ 02 ค่ะ 501 2650 โทรไปสอบถามที่วัดนะคะเผื่อจะร่วมกันไปทำบุญค่ะ
อืม ใช่เพราะว่างานบุญดีๆอย่างนี้ก็คือทางรายการเราก็จะมาแนะนำพี่อ้อยเพราะว่าเป็นสิ่งดีๆ10,000 บาท
ค่ะ พี่อ้อยได้ร่วมทำบุญไปแล้ว1กระทะร่วมทำบุญ 10,000 ค่ะกระทะละ
อื
10,000 พี่อ้อยทำทุกครั้งอยู่แล้ว
ม ใช่ข้าวทิพย์เนี่ยก็สามารถที่จะ
เข้ามาทุปายาตนั่นเอง
มากิน
ค่ะ
แล้วก็สมารับประทานแล้วก็สามารถที่ว่าอธิษฐานนะถ้าเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าที่ไม่ร้ายแรงอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ ขอให้สิ่งมงคลเกิดขึ้นกับเราขอให้เรามีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก
อืม ไม่ยากจน
ทำอะไรขอให้เราเจริญรุ่งเรืองนะคะ
อืม ค่ะ
ลองไปดูแล้วกันหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นว่ากวนข้าวทิพย์เขาทำกันแบบไหนใช่ค่ะ
เป็นอย่างไรใช่เพราะว่าทุกท่านก็คงจะแบบว่าบางแบบยุคนี้มันหายากนะพี่อ้อยหายากมากเลยสำหรับยุคนี้ว่าอยู่ดีพระเกจิอาจารย์
ไม่เคยเห็นนะ หาดูได้ยากค่ะ
รุ่นใหม่ซึ่งแบบว่า
ค่ะ
สืบทอดพุทธาคมแล้ว
เขาต้องมีพิธีปฏิบัติว่า
ต้องทำอะไรยังไงต้องใช้หญิงพรหมจรรย์ใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดพี่อ้อยก็ต้องใช้หญิงพรหมจรรย์อ๋อ
ต้องทำอะไรบ้างมีเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ อ่ะ จัดการพิธี
พี่อ้อยช่วยบอกวิธีเลี้ยงกุมารทองหน่อยค่ะต้องสวดคาถาเรียกทุกวันไหมคะไม่จำเป็นนะท่านผู้ชมขอให้
อ่ะบอกน้องเขาหน่อย นะคะถ้ากุมารเป็นกุมารเทพอะเนาะ
กุมารเป็นเทพคือตั้งจิตอธิษฐานหรือตั้งใจเลยนะแน่วแน่สมมุติว่าท่านผู้ชมอยากรับประทานอะไรกับก็คือว่าเหมือนลูกเราพี่อ้อย
เหมือนกับว่าถ้าไปกับเรานะลูกก็ทานกับแม่ได้เลยแต่ว่าเผื่ออาจจะเป็นกรณีพิเศษ
ถูกต้องกินกับแม่ พิเศษอย่างเช่นสมมุติว่าเราได้ของที่ว่าแบบว่าโอเคว่าพรุ่งนี้เราอยากได้งานที่ดีๆหรือว่าเราต้องการขายค้าขายอะไร
ที่เราอยากได้นะ ค่ะค่ะ แล้วเราอธิษฐานแล้วเราได้
ติดสินบนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณว่า
เราอธิษฐานแล้วเราได้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีของเล่นไหมก็ถวายเขาได้ใช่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 
สิ่งตอบแทนอาจจะมีรถบ้างตุ๊กตุ่งตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆท่านผู้ชม
ค่ะตามสะดวกอะค่ะพี่ว่าเคยบอกหลายๆครั้งแล้วว่าเวลาเราจะบูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามต้องทำให้สบายใจถ้าใจเป็นทุกข์วัตถุมงคลรุ่นไหนๆก็ช่วยไม่ได้อะทำใจให้สบายทำใจให้สะดวกบุญหรือกุศลต่างๆมันเกิดจากความประณีตของหัวใจเรานั่นเองนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าไอ้ตายแล้วทำไมล่ะอะไรเงี้ยว่าทำไมเราใช้วัตถุมงคลแล้ว
ใช่ใช่โอ้ทำไมมันไม่ work บางคนคือแบบแกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้คิดไม่ออกไม่นิ่ง
ไม่ได้ผล
วิธี ที่จะทำให้จิตมีสมาธิก็ต้องสวดมนต์
อื
ไหว้พระอยู่บ่อยๆนะคะทำให้เป็นกิจวัตรพี่อ้อยเคยบอกเสมอว่าการสวดมนต์ไหว้พระต้องทำเป็นกิจวัตรเหมือนเราทานข้าวอะค่ะ
ม ค่ะ
นะคะทำให้เป็นปกติแบบนั้น
อืมเพราะ
และจิตเราจะนิ่งขึ้นสติเราจะดีขึ้นนะคะ
ใช่บางคนเนี่ยพี่อ้อยบอกว่าทำไมฉันใช้วัตถุมงคลแล้วจะไม่ได้ผลนู้นนี่นั่นเพราะว่าบางคนเนี่ยหนูบอกเลยว่าพี่อ้อยแนะนำดีมากหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไปอ้อนวอนขออย่างเดียวเนี่ยพี่อ้อยมันก็ไม่สำลิดผลแล้วสมมติว่าหนูบอกว่าเออเนี่ยกุมารจ๋าเอาอันนี้ไปให้แม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่เราขอมากเกินไปใช่ไหมพี่อ้อย
ค่ะ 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 ก็ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องดูว่า
มันมีเหตุ
กิจวัตรของเราคืออะไรอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ย้ำอีกครั้งละกันว่าวิธีพัฒนาชีวิตที่ดีที่สุดก็คือพูดดีคิดดีทำดีนั่นเองค่ะแต่ต้องทำทุกอย่างให้สม่ำเสมอและเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ว่าเดือดร้อนครั้งหนึ่งก็ไหว้พระครั้งหนึ่งแบบนั้นไม่ได้นะคะ
อืม ถูกต้อง ถ้าไม่เดือดร้อนไม่เข้าวัดเช่นแบบว่าอุยตายแล้วฉันไม่น้ำตาตกเขาเรียกว่า
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
อะไรเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาใช่
อยากจะฝากทุกคนไว้ว่าเราอย่านำทุกข์เข้าวัดดีกว่าเรามีความสุขอะระหว่างที่ชีวิตเราดีเราก็เข้าไปทำบุญที่วัดได้ไม่ต้องรอให้ชีวิตเป็นทุกข์พอทุกข์แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยอยากไปวัดเอาทุกข์ไปวัดอย่างนั้นตลอดก็ไม่ไหวนะคะ
ค่ะ อืม ถูกต้อง ถูกต้อง เหมือนพี่อ้อยเนี่ยพี่อ้อยแบบว่าคือทุกครั้งที่ไปคือไปวัดคือไปทำบุญไปบริจาคบุญคือว่าฉันว่าไปเที่ยวใช
ค่ะ ทำบุญค่ะ ทำตามสะดวกไม่ใช่ต้องทำในปริมาณที่เยอะแยะมากมาย
่ ถูกต้องแล้วก็คือแบบว่าทำแต่ว่าไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนใช่ไหมครับท่านผู้ชมอืม
ค่ะ เหลือกี่นาทีน้องเต้
นาทีเดียว
นาทีเดียวหมดเวลาแล้วเหรอคะอ่ะเขาให้หมดเวลาแล้วว่าค่ะหมุนหมุนแล้วอยู่วันนี้จากไปด้วยใจดีสู้เสือของพระอาจารย์มิสุโอะแล้วกันนะคะ
หมุนแล้ว เออ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เสือที่เราต้องเจอในชีวิตจริงก็คือบุคคลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ปรารถนาได้แก่เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและทุกข์แต่ถ้าเรารักษาใจดีมีเมตตาแล้วสิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องภายนอกไม่กระทบจิตใจรักษาใจได้คือไม่มีทุกข์ที่สุดของการรักษาใจคือไม่มีใจที่จะรักษาเพราะว่างเปล่าจากความรู้สึกเห็นแก่ตัวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานโดยแท้จริงวันนี้ลาไปก่อนแล้วสัปดาห์หน้าวันพุธ 1 ทุ่มพบกับอ้อยและเอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do, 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 you But do you do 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 do? But do you want to come on? I scooch on over closer, dear. And I will nibble your ear. So da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 oh, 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 oh. Uh-huh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass. And so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no